เล่าสู่กันฟังโดย Kong Bongตื้น ร่วมนำเสนอโดยบุญมาพันดวงพร้อมกับหัวเชื้อจุลินทรีย์ของดีสำหรับเกษตรกรบุญมาซุปเปอร์ชัวร์บุญมาซุปเปอร์ชัวร์โทรศัพท์สั่งสินค้าได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า สอง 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 ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า สอง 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 ครับ นิทานเรื่องนกแขกเต้าผู้กตัญญูครับ นานมาแล้วครับสมัยอดีตกาลโน้นแหละครับครั้งหนึ่ง มีฝูงนกแขกเต้าที่อาศัยอยู่บนยอดเขาในป่าลึก ซึ่งนกแขกเต้าฝูงนี้ เป็นนกฝูงใหญ่ มีสมาชิกรวมกันก็ร่วมๆจะเป็นร้อยๆเลยแหละครับครึ่งพันพอจะได้ หรืออาจจะถึงพันก็ไม่รู้นะครับ และในทุกๆวันครับทุกๆวันนกแขกเต้าฝูงนี้ก็จะพากันบินลงจากยอดเขาจากภูเขามาหาอาหารในทุ่งข้าวสาลีที่ชาวนาเขาปลูกเอาไว้ มันก็จึงสร้างความเดือดร้อนให้กับเหล่าชาวนาชาวไร่ที่เขาปลูกข้าวสาลีไว้อยู่ตีนเขาครับ อยู่มาวันหนึ่งก็มีชาวนาคนหนึ่งเกิดความเอื้อมระอามากเอื้อมระอาพวกนกแขกเต้าฝูงนี้เป็นยิ่งนักเลยล่ะครับ เขาก็จึงได้ชักชวนเอาเพื่อนชาวนาจำนวนหนึ่งให้ช่วยกันขับไล่กำจัดฝูงนกแขกเต้าให้ออกไปจากภูเขาให้พวกนกเนี่ยหนีไปอาศัยอยู่ที่อื่นที่ไกลออกไปจะได้ไม่มารบกวนกินข้าวสาลีของพวกเขา โดยเขาใช้วิธีการคือจุดไฟสุมสุมควันไฟเผาไล่ฝูงนกแขกเต้าบนภูเขา ก็เป็นผลครับเกิดผล ฝูงนกแขกเต้าจำนวนนั้นก็ทนควันไม่ไหวก็พากันอพยพหนีไปอาศัยอยู่อย่างที่อื่นที่ห่างไกลกันหมดครับ ก็คงยังเหลือเพียงนกแขกเต้าไม่กี่ตัวที่ยังอาศัยอยู่บนเขาที่นี่ที่เดิม และมันก็มักจะบินโฉบลงมาหากินข้าวสาลีในทุ่งนาเป็นประจำซึ่งชาวนาผู้เป็นหัวโจกที่เป็นหัวหน้าแรงงานที่พากันไปขับไล่นกแขกเต้านั้นน่ะ เขาก็เห็นครับแต่เห็นว่ามันมีเหลือนกอยู่เพียงไม่กี่ตัวเขาก็เลยยอมปล่อยปล่อยพวกมันไม่คิดจะขับไล่อีกแล้วครับ อยู่ต่อมาต่อมาชาวนาผู้นั้นก็ได้สังเกตว่า ในกลุ่มนกที่ยังคงเหลือไม่ถึงสิบตัวดีได้แวะโฉบลงมากินข้าวสาลีนั้น มันมีนกแขกเต้าอยู่ตัวหนึ่งครับ ที่พอมันกินอิ่มแล้ว มันก็ยังจิกเอารวงข้าวสาลีบินกลับไปทุกครั้งบินขึ้นเขาไปทุกครั้งไม่เคยขาดเลย ชาวนาผู้นั้นก็สังเกตอยู่หลายวันทุกครั้งเห็นมันทำอย่างนี้ตลอดมา สังเกตนกแขกเต้าตัวน้อยตัวนี้จิกเอารวงข้าวสาลีบินกลับขึ้นเขาไปทุกครั้ง เขาโกรธมากครับ ที่มันมากินข้าวสาลีของเขาแล้ว ยังไม่อิ่มไม่พออีกยังละโมบโลภมากจิกเอารวงข้าวกลับขึ้นไปบนเขาอีก อืม ต่อมาเขาก็จึงวางแผนใช้ตะข่าย ใช้ตะข่ายย่องย่องไป แล้วก็แอบซุ่มอยู่ในดงไม้ ครั้นพอเห็นนกแขกเต้าตัวน้อยตัวนั้นมันกินอิ่มแล้วมันจิกรวงข้าวกำลังจะบินกลับขึ้นเขาชาวนาก็ได้ใช้ตะข่ายตะปบเอาไว้ได้ทันทีครับ ด้วยเหตุเพราะว่านกแขกเต้านั้นมันขาดการคล่องตัวเพราะมันหนักรวงข้าวสาลีที่คาบอยู่มันไม่ยอมปล่อย มันก็เลยขาดความคล่องตัวในการหลบภัยครับ เมื่อจับได้แล้วชาวนาก็จึงได้พูดขึ้นกับเจ้านกน้อยด้วยความโมโหว่า เจ้านกน้อย เจ้ารู้หรือไม่ว่า ความละโมบโลภมากของเจ้านั้นน่ะมันนำภัยมาให้แก่เจ้าเสียแล้ว แต่ก่อนที่เจ้าจะถูกข้านำเอาไปทำอาหารกินนั้นน่ะไหน ไหนลองบอกข้ามาสิว่าเจ้าจะเอารวงข้าวสาลีไปทำไมเอาไปกักตุนไว้กินหรือไง ข้าสังเกตเจ้ามานานแล้วนะเจ้าจะเอาไปเก็บตุนเพราะความละโมบโลภมากของเจ้าใช่ไหมเจ้านกแขกเต้า นกแขกเต้าตัวน้อยนั้นได้เอ่ยตอบชาวนาว่า
ข้าไม่ได้โลภมากแต่อย่างใดหรอกท่าน แต่ที่ข้าต้องนำเอาข้าวกลับขึ้นไปทุกครั้งเนี่ย ก็เพื่อต้องทำหน้าที่ของลูกกตัญญู ต้องดูแลพ่อและแม่ที่แก่ชราแล้ว ตอนที่ท่านเอาควันไปรมนั้นพ่อแม่เกิดสำลักควันไปไหนไม่ได้ สองท่านแก่ชราแล้วเลยไม่มีเรี่ยวแรงที่จะโผบินมาหาอาหารกินเองได้ ข้าจำเป็นต้องเป็นผู้นำอาหารไปให้ท่านประทังชีวิตไปวันวันจ้า แต่ถ้าหากชีวิตของข้าต้องจบสิ้นในวันนี้ ก็ก็คงจะต้องมีอีกสองชีวิตที่รออยู่ จะต้องจบสิ้นด้วยความอดตายพร้อมๆไปด้วยกันค่ะท่าน
เจ้านกแขกเต้าพูดไปพลางสะอึกสะอื้นไปครับ ชาวนาผู้นั้นได้ฟังนกแขกเต้าตัวน้อยพูดด้วยความกตัญญู แล้วความโกรธของเขาก็พลันมาลายหายไปจนหมดสิ้นครับ น้ำตาของชาวนาไหลพราก ไหลพรากด้วยความสงสารเจ้านกแขกเต้าตัวน้อย เขารู้สึกผิดกับตัวเองมากเลยครับที่เป็นคนอำมหิต จิตใจหยาบช้าเหลือเกิน แค่รวงข้าวสาลีไม่กี่รวงก็ให้ทานไม่ได้ เขาก็จึงได้ปล่อยเจ้านกแขกเต้าตัวน้อยให้คาบรวงข้าวกลับไปให้พ่อแม่ของเขาด้วยความเมตตาล่ะครับ ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับนิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ความกตัญญูกตเวทีนั้นเป็นมงคลของชีวิตนะครับ แม้แต่สัตว์เดรัจฉานสัตว์ไร้เดียงสาเช่นนกแขกเต้ามันก็ยังรู้จักตอบแทนบุญคุณผู้ให้กำเนิดเกิดกายคอยดูแลท่านยามแก่ชราล่ะครับเพราะท่านมีพระคุณสูงสุดเทียมฟ้า เมื่อถึงคราวที่พวกท่านแก่เฒ่าชราลงช่วยตัวเองไม่ได้ สิ่งที่เราผู้เป็นลูกเป็นหลานกระทำได้ก็คือ ต้องช่วยกันดูแลในวาระสุดท้ายของท่าน แล้วความประเสริฐต่างๆบุญญาบารมีก็จะเกิดขึ้น จะได้รับคำเยินยอจากผู้คนและสังคมอย่างยิ่งครับ แล้วเราเราท่านท่านก็อย่าลืมนะครับ เราเกิดมาเป็นคน อย่าลืมบุญคุณผู้มีพระคุณคือบิดามารดา อย่าให้อายนกแขกเต้ากันนะครับสวัสดี ก่อนจากกันกรุณาช่วยกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆเพลงดีๆจากผมแอด Kong Bong Channel ครับท่านสวัสดี